ครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดดี จังบักสังครับผม มามื้อนี้น้ำหงครับ เมื่อวานก็ว่าดินเปียกแล้วนะครับผม จังพี่น้อง จังครับผม ดันบ่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นตมนะครับผม โอ้โห โอ้ ตัวนี้ดินบวมซื่อๆ นะครับผม บ่เป็นตาแล้วนะครับ จักสิเฮ็ดได้บ่ได้พี่น้อง บ่แล้วก็ย้านมันแห้งพุ้นล่ะครับผม เป็นดินเหลืองๆ ครับ ว่าทรายก็ทรายอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นดินเหลืองๆ นะครับผม ไถลงไปนี่ก็อยากบวมเบียมบวมเบียมนะครับ ย้านบ่คืออยู่พี่น้อง ย้านได้ถอยตั้งหลักใหม่ก่อนนะครับ <laughs> โอ้ย สิได้ไปเฮ็ดงานอื่นก่อนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ มื้อนี้ก็ฝนตก เมื่อคืนนั่นตกเบิดคืนนะครับผม จังหวัดอุบลนะครับ ฝนคันได้ตกก็ตกนำตกนี่ครับเลยพี่น้อง บ่คือแล้วครับ บ่คือแล้ว คันเป็นลักษณะแบบนี้ เฮ็ดไปก็พอแต่ย่ำมันดินบวมซื่อๆ นะครับผม ลองเบิ่งพี่น้อง มันก็มาฮอดได้สองสามบาทนะครับผม ผู้เฮ็ดดี บ่คือครับผม ย้านได้อวยก่อน โอ้ย เสียเที่ยวซื่อๆ ครับผม จังบักสางคันแบบนี้ บรรยากาศเป็นตาโซ้ยเบียร์คักพี่น้อง โอ้ กินสปอนเซอร์ก่อนซั่น <laughs> ดินน่วมครับผม บ่ได้เรื่องได้ราวหรอกครับ คันเป็นแบบนี้ มีทางเดียวคือเมือเฮือนเท่านั้นนะครับผม บ่ได้เงินเพิ่นดอกพี่น้อง คันเป็นแบบนี้ ลักษณะบ่คือแล้วครับผม โอ้ย มีงานก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ฝนก็ตกนำตกนี่เท่าเด้ล่ะครับ สิได้ไปหาสามมันแหละพี่น้อง คันเป็นแบบนี้ครับผม <laughs> มันบวมเบียมนะครับ มันก็บ่ทันได้ล่มดอกครับ รถก็ได้ แต่มันคือล่มซื่อๆ ดอก ซัดใส่ขึ้นบ่ได้บ่จักพี่น้อง จะเอาดินขึ้นไปคูนเป็นไฮ่มันนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เป็นคือดังที่เฮาคิดนะครับผม ฟ้าฝนบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย กลับซะก่อนครับ กลับซะก่อนมื้อนี้ มื้อหน้าจั่งมาใหม่ ให้มันแห้งจัก 4-5 มื้อก่อนครับ มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ บ่ได้แล้วครับ ในช่วงสองสามมื้อนี้ น่าจะยังเฮ็ดบ่ได้อยู่นะครับผม ขอบคุณครับ เฮ็ดได้ก็เป็นเคราะห์ฮ้อนเนาะพี่น้อง ว่าแต่มันบ่คาขึ้นบ่ได้บ่จักครับผม ไปพี่น้อง เก็บของกลับบ้านเฮา บ่ไหวคันแนว โอ้ย โอ้โห โอ้โห ว่าแต่บ่ล่ม บ่ล่ม เบิ่งนี่พี่น้อง เตะเปียดใส่กันเบิด บ่แม่นซ่าครับผม โอ้ กลับ กลับพี่น้อง กลับ โอ้ ย่างก็ย่างยากครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ไหวครับ บ่ไหว ขอไปตั้งหลักก่อนครับผม เดี๋ยวไปเฮ็ดงานอื่นถ่าก่อนนะครับผม เพื่อมื้อนี้บ่ไปไสแล้วพี่น้อง เมือเฮือน ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง เอากระติกน้ำติกในเมือก่อนนะครับผม เบิ่งทรงแล้วบ่ผ่านนะครับ กินน้ำแดงว่าแม่นกุมาร ถอยทับก่อนพี่น้อง มื้อนี้บ่ไหวครับผม โอ้ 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 เหนียว โอ้ ย่างก็ย่างยากเลยพี่น้อง ก็ย้อนรถเนาะ โอ้ หนักกระติกน้ำก็ท่อกันบาด ถอยทับก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผม เฮ็ดไปก็บ่แล้วนะครับ หนักรถซื่อๆ โอ้ แต่คราวเดียวออกบ่ได้เลย ว้าย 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 เฮ็ดเล่นเป็นอีหลีนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่แล้วครับ บ่แล้ว มื้อหน้ามาใหม่นะครับผม แถวนี้ก็เอาดินไปเบิดนะครับ ไล่ดินไกลแน่อยู่นะครับผม นะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง มาหานอนซะก่อนนะครับผม มื้อนั้นเอากกไม้ลงให้เพิ่นนะครับ กกสาดใหญ่นะครับ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กลับบ้าน <laughs> ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ